ไม่ชอบฉันก็ว่าอย่างนั้น
ทำไมอ่ะยายเอาเงินไปกินข้าวนะ
เขาจะอยากได้ที่เขา
ไม่เงินที่หนูให้ยายไปกินข้าวนะ แล้วเนี่ยพี่สะใภ้ให้เงาะเงาะเนี่ยยายยายดูก่อน
ยาย
ยายจ๋า
ยายเงาะ
โบหันมาทางนี้ทางนี้เออทางนั้นแกไม่เห็น
ยาย
เขาไม่ให้ฉันตอบ
ยาย เงาะค่ะ
อะไรเขาไม่ให้ฉันตอบ
แล้วยายไปไหนมา
ไอ้เวนน่ะมันมาให้ฉันตอบ
อ๋อค่ะ
บังคับฉันทุกวันอ่ะ
ค่ะ ยายยายกินเงาะนะแล้วก็เงินไปกินข้าวนะ
ค่ะ
หนูไปทำบุญก่อน โอเคไหมคะน่ะตรงเนี้ยเขาก็มีโรงทานยายเข้าไปกินข้าวในนั้นก็ได้ว่า ไอเนี่ยที่บริจาคโลงศพอะ
ฉันรับสารภาพเท่าไหร่ไอ้เวนเขาไม่ให้ฉันทำ
เหรอคะ
แต่ชวนตัวมันก็ตายไปแล้วตายตั้ง ไอ้ ตอนที่เดือนห้า
อ๋อหนูไปแล้วนะคะ
เดือนห้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตายตอนนั้นแหละ
เออมันตายตายแล้วของขวัญ
ตายวันที่สิบห้า
ของขวัญ ขวัญ ขวัญทำบุญให้ยาย